และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงมังกรในดวงจันทร์ด้วยนะคะ กับความรักต่างภพนะคะที่แม้ว่าจะพบกับอุปสรรคต่างๆนานาแต่ก็ได้รับการเตือนสติจากองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ ให้มีการเรียกสติให้กับพญามังกรนะคะให้เกิดในเรื่องของความศรัทธาและก็ตั้งมั่นอยู่ในเรื่องของความดี จนสุดท้ายก็ได้ครองคู่กันนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นความสวยงามตระการตาจริงๆค่ะสำหรับมังกรทองที่ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ และสำหรับองค์เจ้าแม่กวนอิมสมมุติที่ทุกท่านได้ชมกันในการแสดงนะคะ นั่นก็คือนางสาวธิดาขำสิริรัตน์นักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนนครสวรรค์ค่ะ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในพิธีเสี่ยงทายต่อองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ ด้วยการเสี่ยงทายนะคะ หรือว่าอวบอวยนะคะ ถือได้ว่าได้มีการนำในเรื่องขององค์สมมุติมาจากพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง